ตื่นเช้ามาไม่เห็นพ่อเลย
เดี๋ยวไปตามหาพ่อกัน
พ่อ ใช่ ไม่เห็นพ่อเลยพ่ออยู่ไหนอ่ะ
พ่อจะอยู่หลังบ้าน
โอเค เราน่าจะอยู่หลังบ้านฝนก็ไม่ตกแล้วอาจจะอยู่หลังบ้านไปดูกัน
นี่ไง นี่ไงเสร็จแล้ว
ไหนพ่อ
พ่อ
นั่นไงพ่อ พ่อกำลังตัดหญ้าอยู่
พ่อ
ทำไมตื่นแล้วแล้ว
ตื่นแล้ว เดี๋ยวพ่อตัดหญ้า ตัดเอาไปทำอะไรอะพ่อ
ฮะ
ตัดเอาไปทำอะไรอะ ให้แพ้เหรอ
ให้แพ้เหรอ
ให้แพ้
เออ
กระถินเต็มเลย ดูดิ
เดี๋ยวตื่นนานยัง
ตื่นมาเลย
ตื่นมาแล้ว
เดี๋ยวเพิ่งตื่นเมื่อกี้เอง ตื่นตื่นแล้วก็ <laughs> อาบน้ำ
แล้วผมฉันตื่น
ทำอะไรเนี่ย
แล้วก็มาถ่ายพ่อ
ฮะ <laughs> ทักทายเหรอ
ใช่
ทักทายตอนเช้าเหรอ
อ่าฮะ
อยู่อาบน้ำยัง
อาบยังอ้าว
ฮะ
อยู่อาบแล้ว
อาบยัง
อาบแล้ว ว่าสิ พ่อตื่นตั้งนานแล้วเหรอ
ฮะ
ตื่นนานแล้วเหรอ
ตื่นตอนเช้าแล้ว
โอ้ โหตัดหญ้า
มันรก ฝน ฝนไม่ตกแล้วหญ้าขึ้นเยอะแยะ
ฝนไม่ตกแล้ว หญ้าขึ้นเยอะเลย
เออ กระถินกระถินขึ้นเองกระถินนี่ กระถินขึ้นเองตัดไปให้แพะได้
สวย
อืม ต้มมะเขือ
แพะกิน แพะชอบกระถิน
เออ ให้เข้ากับ ลก
ลุกเลย
ตำลึงก็มีนะกินปะตำลึงเอาปะ
ตำลึงเอา
ต้มจืดไหม
มันมันกินเอาก็ได้
นี่นี่เยอะเลย
อู้
นี่ ต้มจืดเต้าหู้นะ ต้มจืดเต้าหู้อ่อนได้เลยนี่ นี่นี่
โห
อ่อนเลยนี่
เอาเลยเอา
เห็นไหม
เอา ชอบ
เดี๋ยวเก็บให้ หนูชอบกินต้มจืดไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่
อะไรนี่ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปไปลง YouTube
โอ้โห ยูทูบเบอร์ตัวน้อยยูทูบเบอร์ตัวน้อย
เอาเยอะๆดิพ่อ
เออ
จะไปกินอยู่มาแล้ว
ไปเอารองเท้ามา
น้องอิ๋วกินต้มจืดนะวันนี้นะนี่นี่
กินน้ำจืดเอาไหม
ไม่ ไม่เอาไม่อยากกินต้มจืด
เอ้าต้มจืดเต้าเต้าหู้เต้าหู้ไข่ไง
อ้าว
ไม่เอา
เอาไหมล่ะ
เอาไม่เอาน้องน้องอ๋อมกินคนเดียวแม่
พี่พี่หนูกินคนเดียว
ถ้าต้มแล้วห้ามกินนะ
โอเค
เดี๋ยวก็ต้องกิน
ไม่
รู้
แล้วอิ๋วกินอะไรอ่ะ เช้านี้กินอะไร
เนี่ย อยากกินส้มตำ
เฮ้ย
จะทำ
อะไรกินส้มตำตอนเช้าอ่ะ ส้มตำต้องกินนู่นเนี่ยสายๆนู่นเนี่ย
อืมจะกินตอนเช้าเสร็จส้มตำ
นี่ สวยสวยมากเลยนี่ นู่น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 เยอะ
โอ้เยอะเลย
ตำลึงขึ้นเอง
แพะก็กินตำลึงนะพ่อถ้าไปตัดรวมกันไปเลยมันจะกินตำลึงด้วย
แต่รู้ เล็กตำลึง
คนก็กินแพะก็กิน
ตำลึง ตำลึงขึ้นเอง ต้มจืดเนี่ยอร่อย หายากนะ เดี๋ยวก็เก็บไปขายที่นัดนี่ก็เก็บไปขายนั่นก็เก็บไปขายหมดนี้เลย
อืม เยอะเดี๋ยวพ่อตรงเนี้ย พ่อเนี่ย
นะ
ให้หนูดึงอ่ะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อเก็บไปเพื่อ
เนี่ยสวยเลยอยากกิน
เอาน้องอิ๋วน้องอิ๋วถือไว้ก่อนอ่ะ
ไม
เอวเอ่วสิเองมาหนูให้เอวสิ
เอา เดี๋ยวถือไว้เดี๋ยวถือไว้
ฉันใส่ดอกไม้อยู่
เดี๋ยวทางต้นไอ้ทางต้นมะพร้าวเยอะๆเลย
แพะมอง
ต้น
แพะมันมาจะกินด้วย
ไหนแคบมา
ที่ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ตัดนะ
กระถินเยอะ กระถินเยอะจ้ะ
เอาไว้ให้ไอ้นั่น ขึ้น นี่หมดชุดแล้ว <laughs> กระเจี๊ยบหมดชุดแล้ว เนี่ยเอาไว้ทำพันธุ์แล้วหมดแล้ว
เจี๊ยบ
ทำหมดได้เก็บได้หลายชุดแล้ว เอามานี่ก็ได้นี่นี่ เอาไปก็ได้
เพราะ
ฮะ
อะเข้าไปอะไรได้ขนาดยึดขนาดนั้น
อะไรลูก
อืม
เอ็มก็ยังเข้าไปได้ยังไง ไม่ขนาดนี้
เออ นี่กระถินให้แพะนี่แพะ แพะกินแพะชอบกินกระถิน
อืม
นก
ดู จะทินได้กระถินเลย อันนี้ตอนเช้า <coughs> กี่โมงแล้วพ่อ ในโรงแพ้มีลิงด้วยนะพ่อหนูเห็น
ลิงมาจากไหน
ไม่รู้มันมาจากวัดเขาถ้ำมั้งนั่นแหละมันมาปีนไปอันนี้เรื่องจริงนะมันมันกลัวคน นั่งหาเห็บให้แพะ
นะ
<laughs> ใช่ ตัวหนึ่งมาตัวเดียว
เดี๋ยวให้ให้แม่มาเก็บมะเขือนะ จะเก็บมะเขือไป
ไปดูกระเจี๊ยบดิ
ไปไปไปฝาก
พ่อกระเจี๊ยบ
แม่ทันแม่แอ
พ่อกระเจี๊ยบออกแล้ว
หมด ฝนตกหมดแล้ว
ฝนตก
ฝนหน้าฝนแล้วมะเขือในมะนาวมะนาวเยอะ
มะนาวเต็มเลย
เออ มะนาวกินไม่ทันเลยเนี่ย
มะนาวเยอะ เนี่ยเนี่ยมะนาวลูกนี้ก็มี มะนาวไปตำส้มตำได้เลยนะเนี่ย
ฮะ
เอาไปตำส้มตำได้เลยนะเนี่ย
เราตำส้มตำน้องอยู่ทุกวัน
มะนาว <laughs> อยู่กินส้มตำทุกวัน
กินส้มตำทุกวัน
นู่นมะเขือก็มี ปลูกเลยอ่ะมะเขือก็มีมะนาวก็มี
เออ เขือมะนาว นู่นไปดูมะพร้าวดู นี่นี่มาดูตรงนี้ดูนี่มา
มะพร้าว แล้วปลูกหลายปีแล้วมะพร้าวใช่ไหม
ไปสองปีแล้ว
แล้วปลูก ปลูกเฮ้ยสามปีแล้ว
สามปีแล้ว
สามปีแล้วพ่อนานแล้วตั้งแต่หนูไอ้นั่นแล้ว
ยังไม่กินลูกยังไม่ลูกเลยเฮ้ยนี่
ตั้งแต่หนูสองเอ้ยตั้งแต่หนู
นี่
เจ็ดขวบ
พร้อมตำลึงนี่ นี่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 เหมาะเลยนี่ ขึ้นเองขึ้นเอง
ว้า ตำลึง ตำลึง
อ่านี่ต้มจืด
ตำลึง ตำลึง
นี่ตำลึง ต้มจืด
ต้มจืดเลย
ฮ่าสวย
ต้มจืด มันไม่มีลูกเหรอ
ฮะ
ลูกตำลึงอะ
มันยังไม่แก่
พ่อมะพร้าวมันต้องกี่ปีถึงจะขึ้นเป็นดอกไอ้นั่นนะ มะพร้าวสวย
นี่นี่ต้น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 มะกอก นี่ เอาไว้ใส่ส้มตำให้น้องอิ๋ว
ฮะ
นี่ได้ได้ปีหนึ่งแล้วนี่ต้นมะกอกนี่
ปีหนึ่งแล้ว
งามด้วย
สวย
<laughs> ได้มาฟรี ไปขุดเอา
ตำลึง
ขุดเอาข้างทางนะนี่นี่ ต้นมะกอกป่า เอามาปลูกก็ได้ปีหนึ่งแล้ว
อันนี้กินได้ไหม
ประมาณกี่ปีไม่รู้ได้ลูกได้กินลูก
แบบนี้ ต รงนี้
นี่ตำลึงนี่ต้มจืดนี่เช้านี้มีมีมีกับข้าวกินแล้ว
นี่ตำลึงนี่
ต้มจืดเต้าหู้หมูสับ
เลย พอต้มให้นะ
นี่นี่นี่ เดี๋ยวแม่ต้มให้ อร่อยนะนี่ต้มจืดจิ้มพริกก็อร่อยนะ ตำลึงเนี่ย ขึ้นเองนะตำลึง นี่ก็มี
โอ้โห บ้านเรามีทุกอย่างจริงๆเลย นี่บ้านเรา เอานะคะสวยไหมคะ และฝากกดติดตามช่อง อาร์มอ่อมอิ๋วแฟมิลี่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย